ຄົນ ນີ້ຄູອໍມາຫາພີ່ໂບ້ ໃຫ້ພີ່ໂບ້พาเที่ยวอีกแล้ว
อยากให้ครูออได้เห็นความมหัศจรรย์ของถนนไทย สามชั้นสี่ชั้นเด้ครูออ นี่ถนนทาสีด้วยเนี่ย และวันนี้คลิปนี้บ่าวโบ้จะพาครูออไปพบและสัมผัสกับสถานที่ที่บอกได้เลยว่าทรงคุณค่าของประเทศไทย คนไทยเห็นแล้วจะบอกได้เลยว่าต้องน้ำตาไหลนะฮะ เมื่อได้เห็นนะฮะ แล้วก็ได้นึกถึงสะพานแห่งนี้นะฮะ เป็นสะพานภูมิพล
อ๋อ พ่อหลวง
นะฮะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เห็นบ่นี่ ช้างสามเศียร
ป๊าด อยากถ่ายຮູບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
อันนี้คือช้างเอราวัณหรือว่าช้างสามเศียรนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ และนี่คือเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือว่าสายสุขุมวิทที่มาจากเคหะมุ่งหน้าไปคูคตเข้ากรุงเทพ นี่เบิ่งถนนนี่ครูออ
ป๊าด ບໍ່ແມ່ນອັນຖະໜົນ
รถไฟกำลังลอยฟ้ามา เห็นบ่
ຖະໜົນ ອູ້ ຂົນໜາວລຸກເລີຍອ້າຍ.
ຮະ?
ຖະໜົນອັນເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນອັນຄູເກຍວ່າຕອນນັ້ນຫັ້ນຕິ?
อ๋อ ยังบ่แม่น เส้นข้าวปุ้นนั่นอยู่นู่น อยู่เมกะบางนา และตอนนี้เราอยู่บนทางด่วน ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ครูออ
ອໍ ແມ່ ຂົນໜາວລຸກແທ້ໆ.
ຢ່າຟ້າວລຸກ ຄູออ อย่าฟ้าวลุก เดี๋ยวครูออจะได้เห็นอีกสถานที่แห่งหนึ่ง และครูออจะบอกว่า โอ้โห ไทยแลนด์ มีแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้คือทางด่วน จะมีด่านเก็บเงินนะ
ອັນນີ້ແມ່ນທາງດ່ວນ.
อันนี้คือทางด่วนเนี่ย นี่คือทางด่วน
ໂອ້ ເກີດມາ
ทางด่วน
ໄດ້ໄປທາງດ່ວນ ໄດ້ຍິນແຕ່ຢູ່ລາວເພິ່ນວ່າຢູ່ວຽງຈັນມີທາງດ່ວນຫັ້ນນະ.
อ๋อ และ
ແຕ່ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ.
และนี่ทางด่วนเมืองไทย เป็นยังไง ดีบ่
ໄປທາງດ່ວນ.
และนี่ก็บอกได้เลยว่า เป็นเรื่องราวดีๆ และที่ครูออจะได้เรียนรู้ และก็จะได้นำไปบอกลูกศิษย์ว่าเราได้มาแล้วนะครูออนะ อันนี้คือทางด่วนนะ ก็จะเป็นหนึ่งเส้นทางที่บอกได้เลยว่า เป็นเส้นทางเชื่อมต่อนะครับ เป็นวงแหวนรอบกรุงเทพมหานคร ถนนเส้นนี้ครูออ และครูออจะได้เห็นเนี่ยสะพาน อันสะพานเป็นสะพานวงแหวนนะฮะ วงแหวนที่เชื่อมต่อ ไม่ใช่สะพานวงแหวน อันนี้เป็นสะพานที่เชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เด้
ເຄີຍເຫັນແຕ່
ຢູ່ໃສ?
ແບບຢູ່ໂຊຊຽວ ຢູ່ເຟສຫັ້ນນະ ເຫັນຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແຕ່ບໍ່ຄິດວ່າຢູ່ໄທຈະມີແບບນີ້ນະ.
ອັນນີ້ກໍເປັນຕ່າງປະເທດສຳລັບເຮົາເດ້ຄູออ.
ຕ່າງປະເທດສຳລັບເຮົາ ແຕ່ສຳລັບຄູອໍນີ້ຄິດວ່າ ແບບເຮົາມັກປະເທດໄທ ຮັກຄືແຕ່ວ່ານຳໃດກໍມາຢູ່ປະເທດໄທ ກໍຄິດວ່າເປັນບ້ານຫຼັງທີສອງຫັ້ນນະ.
วันนี้ครูออตั้งใจให้ดีๆ เด้อ บ่าวโบ้จะพาครูออไปชมและก็สัมผัสกับสะพาน สะพานภูมิพลนะฮะ หรือว่าเดิมที่เรียกว่าสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมครูออ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชื่อมต่อระหว่างวงแหวนอุตสาหกรรมนะฮะ มีสองสะพาน คือสะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 นั่นแหละที่จะพาไปนะ ให้ครูออตั้งใจฟังที่บ่าวโบ้จะพูด และจะได้คิดถึงนะฮะ สะพานเหล่านี้นะ สะพานเหล่านี้นะเป็นสะพานหนึ่งโครงการ โครงการนะฮะ วงแหวนอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำรินะครับครูอ้อ เป็นโครงการพระราชดำริของคนไทยนะคุณอ้อ
ປາດໂທ້ ງາມແທ້ອ້າຍ.
ງາມບໍ່?
ຈະເລີນ.
ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ. เป็นครั้งแรกของชีวิตของครูออนะ ครูสาวลาว ที่ได้ขึ้นมา อย่าบอกว่าเห็นเลย ที่ได้ขึ้นมาสัมผัสกับทางด่วนก่อน
ໂອ້ ເສັ້ນທາງ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າ
ຮະ?
ທາງດ່ວນ.
ອັນນີ້ທາງດ່ວນບາງพลีสุขสวัสดิ์
ຢູ່ບ້ານບໍ່ເຄີຍໄປ ໄດ້ຍິນແຕ່ເຂົາວ່າທາງດ່ວນ ທາງດ່ວນ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ. ນີ້ເປັນຄັ້ງແລກເລີຍ.
ຄັ້ງແรกເລີຍບໍ່ຄູອໍ?
ແມ່ນ.
ຊຶ່ງມີຫຼາຍໆຄັ້ງທີ່ຄູອໍມາແລ້ວ ບ່າວໂບ້ຢາກພາຄູອໍມາເດ້ ຢາກພາຄູອໍມາເບິ່ງ ມາສຳຜັດດ້ວຍຕົວເອງ. ຊຶ່ງຄົນລາວເຮົາເນາະ ຫຼາຍໆຄົນມາແລ້ວຢາກຈະມາເຫັນຖະໜົນຫົນທາງ ແລະ ຂະໜາດທາງເຍອະແຍະມາກມາຍ ລົດເພິ່ນຍັງບໍ່ພໍໃຊ້ເດ້ຄູອໍເບິ່ງ.
ແມ່ນ ໂອ້ເນາະ ລົດຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ.
นี่แหละ อยากให้ครูออได้เห็นนะ เดี๋ยวจะไปชมสิ่งที่บอกได้เลยว่ามหัศจรรย์สำหรับครูออแน่นอน ເຂົາເຮັດຫຍັງລະຄູອໍ?
ເຂົາເຮັດຫຍັງອະ?
อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีการซ่อมแซมบำรุงถนนเด้ ถนนประเทศไทยนี่จะไม่มีคำว่าเก่าและทรุดโทรม จะมีการซ่อมแซมและบำรุงรักษาตลอดเลย ประเทศไทยนี่เพิ่นจะมีงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีมาซ่อมเด้ครูออ
สุดยอดเลย
และตอนนี้เราจะเชื่อมต่อไปยังสะพานภูมิพลนี่ เห็นบ่ ຄູອໍ ໂອ້ ມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງທີ່ບ່າວໂບ້ຢາກນຳສະເໜີຄູອໍ ຕື່ນເຕັ້ນຄືກັນເດ້ ມາກັບຄູອໍມື້ນີ້ເປັນກຽດເດ້. นี่คือป้ายบอกทาง ชัดเจน ทุก 500 เมตรจะมีป้ายบอกทาง
เนาะ
และถนนประเทศไทยจะมีเส้นแบ่งจราจรชัดเจน
ສຸດຍອດເລີຍ ໄປ ນ້ອງນະດີໃຈ ຄູອໍດີໃຈທີ່ສຸດທີ່ໄດ້ມາຮູ້ຈັກພີ່ໂບ້ເນາະ.
โอ้โห
ແລ້ວກະມາປະເທດໄທເທື່ອໃດນີ້ ໄດ້ມາເຫັນສິ່ງໃໝ່ໆ. ຖ້າບໍ່ມີອ້າຍ ບອກເລີຍ ຖ້າບໍ່ມີອ້າຍ ນ້ອງກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາເຫັນແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ມາກຸງເທບຢູ່ແຕ່ບໍ່ຮູ້ບ່ອນ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຮູ້ຊິໄປຫັ້ນນະ. ຄິດເບິ່ງນ້ອງມາສອງເທື່ອ ສອງເທື່ອ ຄືຈະແມ່ນສອງສາມເທື່ອນີ້ ນ້ອງຍັງບໍ່ຮູ້ຂຶ້ນລົດ.
อยากให้น้องชมความมหัศจรรย์วันนี้ก่อน น้องค่อยพูดเรื่องอื่น คือเราต้องชมให้คุ้มค่า ต้องชมให้เต็มตา ตอนนี้เราจะเชื่อมต่อไปยังสะพานภูมิพลแล้วเด้อน้องออ
ป๊าด
สะพานที่คนไทยเห็นแล้วต้องนึกถึงเทวดาที่อยู่บนฟ้า นี่คือนวัตกรรม นวัตกรรมนะฮะ นวัตกรรมอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงของคนไทยเด้ครูออ เป็นสะพานวงแหวนที่บอกได้เลยว่า
ຄູອໍບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄົນໄທນີ້ໂຊກດີທີ່ສຸດທີ່ໄດ້ເກີດມາໃນພື້ນແຜ່ນດິນໄທ ມີພໍ່ຫຼວງ
นั่น ครูอออิจฉาคนไทยแล้ว ครูออรู้สึกอิจฉาคนไทยแล้วแม่นบ่ ຄູອໍ?
ແອບອິດສາ ແອບ
ຮະ?
ເວົ້າແຮງໆບໍ່ໄດ້.
อิจฉาคนไทย จะได้เห็นสะพาน สะพานที่บอกได้เลยว่าทรงคุณค่า คนไทยเห็นแล้วบอกได้เลยว่าน้ำตาไหล สะพานนี้ตั้งแต่สะพานนี้เป็นสะพานที่สร้างเร็วที่สุดนะครูออ และก็มีประโยชน์อย่างสูงสุดนะ เพราะว่าเป็นสะพานที่ บรรเทาการจราจรได้อย่าง ช่วงหน้าเนี้ยได้อย่างแบบว่ารถไม่ติดตอนนั้นนะ ตอนนั้นรถเยอะมาก ต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยโป๊ะด้วยเรือ แต่มีสะพานแห่งนี้นี่ ครูออเห็นบ่นี่
ອັນນີ້ປະເທດໄທເນາະ.
อันนี้คือไทยแลนด์ ครูออเอ้ย เชื่อได้ว่าครูออไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อนแน่นอน หนึ่งเดียวในไทย เป็นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะครูออนะ จะพาครูออไปเห็น
ບໍ່ຝັນວ່າຢູ່ໄທຈະມີແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
เอ้า ประเทศไทยเนี่ยครูออ
ໂອ້ໂຫ ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃນໜັງ ຄືແບບໜັງຝຣັ່ງເຂົາຖ່າຍແລ້ວເຫັນແบບນີ້ຫັ້ນນະ. ປ້າ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປຢູໂຣບເດີ້ ນີ້ປະເທດໄທກໍມີເສັ້ນທາງແບບ ໂອ້ໂຫ ສວຍງາມມາກ. ປາດໂທ້ ໄດ້ເປັນບຸນຕາວາສະໜາຂອງຄູສາວລາວຄົນນີ້ແລ້ວ. ອໍ ແມ່
แม่น้ำเจ้าพระยา
ອໍ ທຸກຄົນ ຮູ້ສຶກໂຊກດີ.
ครูออเอ๋ย ครูออชมฝั่งนี้ครูออ
ວ້າວ ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບ.
เห็นบ่ เห็นบ่ ด้านบนเนี่ยสามารถยกมือสาธุได้เด้อ เพราะว่ามีองค์พระบรมสารีริกธาตุ
ສາທຸ
นี่เป็นสะพาน เห็นบ่ครูออ เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาบปลื้มใจเด้ ເປັນແນວໃດ ເປັນແນວໃດ?
ອິດສາຄົນໄທ.
อิจฉาคนไทยเลยบ่
ໂອ້
ขนลุกเลยนะเนี่ย บ่าวโบ้นี่ขนลุกเลยเนี่ย
ຂົນໜາວລຸກ ຄືແບບຮູ້ສຶກແບບໃນໃຈທີ່ອະທິບາຍອອກຍາກສຸດດຽວນີ້ ຄືແບບຖ້າເວົ້າຮອດພໍ່ຫຼວງຫັ້ນນະ ຄືຄູອໍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ແບບເຄົາລົບບູຊານະ ພໍ່ຫຼວງລັດຊະການທີ 9 ຄືພະອົງທ່ານເພິ່ນໃຫ້ທິດທາງການໃຊ້ຊີວິດ ຕອນສະໄໝນັ້ນ ຄູອໍຍັງນ້ອຍ
อ๋อ
ມີສະໄໝມີວິທະຍຸອ້າຍ
อ๋อ
ຟັງຕະຫຼອດຂ່າວກ່ຽວກັບພໍ່ຫຼວງ.
อ๋อ
ແລ້ວກະແມ່ເນາະ ເຂົາເອີ້ນວ່າແມ່ຂອງແຜ່ນດິນ. ນັ້ນແຫຼະ ຈະເບິ່ງຄອບຄົວຂອງເຈົ້າແຜ່ນດິນໄທຕະຫຼອດເລີຍ.
ໂອ້
ບໍ່ແມ່ນເບິ່ງເນາະ ຕອນແລກຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີໂທລະທັດເດ້ ມັນມີແຕ່ວິທະຍຸ.
อ๋อ ฟัง
ຟັງຂ່າວ ແລ້ວກະຂ່າວທີ່ແບບເພິ່ນສອນ ຄືຄວາມພໍພຽງ ອັນນີ້ຍັງຈື່ຝັງໃຈ ແລ້ວກໍອັນໃດທີ່ເພິ່ນສອນຫັ້ນນະ ອັນໃດທີ່ເຮົາຮຽນຮູ້ຫັ້ນນະ ທີ່ໄດ້ຈາກວິທະຍຸ ກໍຈົດໄດ້ ຈົດໄວ້ຢ້ານລືມ ແລ້ວກະ ນັບຕັ້ງແຕ່ວິທະຍຸເນາະ ລຸ້ນວິທະຍຸ ແລ້ວເຂົ້າມາໂທລະທັດ ບາດນີ້ໄດ້ໂທລະທັດຈາກຝັ່ງໄທນີ້ແຫຼະ ມືສອງ ອີ່ພໍ່ໄດ້ ຕອນນັ້ນອີ່ພໍ່ມີພີ່ນ້ອງຢູ່ຝັ່ງໄທ ແຕ່ຕອນນີ້ປູ່ເຂົາເສຍແລ້ວ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາ ບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າລູກເຂົາເຈົ້າຢູ່ໃສຫັ້ນນະ. ພໍມາເມືອງໄທແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າ ຄົນໄທເຂົາເອົາໂທລະທັດມືສອງໃຫ້ອີ່ພໍ່ ກໍເລີຍໄດ້ເບິ່ງຂ່າວ ບັດນີ້ໄດ້ເຫັນໜ້າພໍ່ຫຼວງ. ໂອ້ຍ ປະທັບໃຈພໍ່ຫຼວງ ຄືແບບເຮົາຍັงຄິດວ່າເພິ່ນຫັ້ນນະເນາະ ພໍ່ຫຼວງຫັ້ນ ບໍ່ຢາກໄປເຮັດວຽກກໍໄດ້ ຢູ່ແບບ
ຢູ່ເສີຍໆກໍໄດ້ເນາະ ສຸກສະບາຍ.
ແຕ່ວ່າພໍ່ຫຼວງລົງໄປແບບບ່ອນທຸລະກັນດານອີ່ຫຍັງ ພໍ່ຫຼວງກໍລົງໄປຊ່ວຍປະຊາຊົນຫັ້ນນະ. ຄືແບບນ້ອງນີ້ນະ ຄູອໍນີ້ນະ ຖ້າໄດ້ເຫັນຍາມໃດນີ້ ນ້ຳຕາຊິໄຫຼແລ້ວ ກາບ ຍົກມືກາບເລີຍອ້າຍ.
นี่คือความในใจของครูออกับพ่อหลวงของคนไทย
ແມ່ນ.
ตอนนี้นะ บ่าวโบ้ก็พาครูออลงมาด้านล่างแล้ว จะพาครูออกลับขึ้นไปใหม่อีกนะ นะครูออนะ
ได้
นะ เพราะว่าครูออได้เห็นแล้วคงประทับใจแน่นอน
ເບິ່ງເທື່ອໃດກໍເບິ່ງບໍ່ອີ່ມຫຼາຍ.
ໄປ ດຽວພາໄປເບິ່ງອີກເນາະ ໄປຊົມອີກເນາະຄູອໍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
นี่ เดี๋ยวจะกลับรถไปด้านหน้าด้วยครูออเด้อ
โอ้ สุดยอดเลย ประเทศไทย มี
ສຸດຍອດບໍ່?
ຄິດວ່າມີແຕ່ໄປ ໄປ ໄປສຸດ ຍັງມີບ່ອນຍ້ອນກັບອີກໜ້ອຍເນາະ. ກັບແລ້ວ.
คือเมื่อกี้นี่ครูออยังชมไม่อิ่มเนาะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาครูออไปชมอีก ไปชมอีกให้จุใจเลยเนาะครูออเนาะ
ໂດຍ.
อันนี้คือสะพานภูมิพลนะครูออนะ
ตะลึงเลยอะ
ตะลึงเลยเนาะ
ໂດຍ.
ก็เป็นสะพานนะฮะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครูออนะ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างตำบลทรงคนองกับตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ครูอออาจจะบ่ค่อยฮู้ แต่ว่าอาจจะเล่าให้ฟังนะฮะ ซึ่งมีความยาว 326 เมตรนะครูออนะ และเป็นสะพานภูมิพล 2 มีความยาว 398 เมตรครูออ
โอ้โห
นี่ขึ้นมาแล้วครูออ คือคนไทยเนี่ยจะหลงรักท่านมากเลย แล้วก็จะสำนึกถึงท่าน เมื่อได้เห็นโครงการของท่านนะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของท่านเนี่ย มีเยอะแยะมากมายในประเทศไทย และนี่ก็เป็นสะพานอีกหนึ่งสะพานที่ครูออจะได้เห็นและก็จะได้รับชมและก็จะได้รำลึกถึงนะฮะ ว่าประเทศไทยโชคดีมากขนาดไหนที่มีในหลวงของคนไทยทรงห่วงใยประชาชน ทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชนโดยไม่เหน็ดเหนื่อย ໂອ້ໂຫ ຄູອໍເຫັນຕຶກບໍ່ຄູອໍ ດ້ານຊ້າຍ?
ຂົນໜາວລຸກເລີຍ.
ຕຶກນີ້ເພິ່ນກຳລັງສ້າງເດ້ ເໝືອນຈະຄົງຊົງຂວດເດ້.
ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈ.
ໂອ້ໂຫ
ຕະລຶງເລີຍ ຕະລຶງ ວ່າບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນແທ້ໆ ວ່າຄັ້ງໜຶ່ງຊິໄດ້ມາເຫັນແບບຖະໜົນສວຍງາມຢູ່ປະເທດໄທແບບນີ້ ຄິດເຫັນພາບແຕ່ຢູ່ ในละคร
ในละครในโทรทัศน์
ในโทรทัศน์
แต่วันนี้ได้เห็นสถานที่จริงครูออ เป็นสะพานที่งดงามมากเลยครูออนี่ โอ้โหบ่าวโบ้เองไม่รู้จะพูดยังไงดี
บ่ได้คิดบ่ฝันว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นมีสะพานแบบนี้หั้นน่ะอ๋อมาตะลึงเลย
คือบ่าวโบ้เองก็ได้แต่พาครูออมาสัมผัสกับสถานที่จริง
งาม โอ้แม่น้ำเจ้าพระยาอ้ายแม่นบ่
นี่นะคือแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ถ่ายรูป
โอ้
ถ่ายรูปไปพร้อม
โอ้โหไทยแลนด์นี่แหละครูอ
โอ้
บ่าวโบ้เองมาเห็นแล้วยังขนลุกเลยนะครูอนะ
สุด สุดๆเลย
มีสองสะพานไม่ใช่สะพานเดียวคือเชื่อมต่อกันเป็นสะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2
ป๊าดมีหนึ่งแล้วยังมีสองอีก
นี่จะพาไปอีกพระประแดงจะพาครัวไปทางพระประแดงครัวชมฝั่งนี้ครัวจะบอกว่าโอ้โห มุมนี้ครัว
มุมนี้ เก็บภาพก่อน
มุมนี้สวยงามมาก
โอ้ คือ อันนี้กันความปลอดภัยบ่ายหรือว่าจั่งใดคือ
คือกันถนนลื่นในช่วงที่รถเข้าโค้งสีที่ทาเนี่ย และ
อันน้อง
การให้เราชะลอความเร็ว
สงสัยอันทั้งเขาคือแบบกั้น คือมาถนนไทยนี่แบบเขากั้นทั้งซ้ายขวาแบบนี้นะ
คือด้านล่างก็เหมือนจะเป็นสถานที่เหมือนจะเป็นที่ชุมชน
อ๋อแล้วก็
นี่
อยู่ถนนอยู่บนถนนเขาก็จะ แต้มแบบเนาะ
ทาสี
ทาสีอะนะเนาะ
สัญลักษณ์ต่างๆนะฮะให้เราชะลอความเร็วแล้วก็แบ่งเช่นแบ่งจราจรนะฮะลูกศรชี้ซ้ายชี้ขวาตรงไปนะฮะการถนนลื่นการลื่นการไหลการออกแบบของถนนคนไทยนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะออกแบบได้เลยเด้
ว่า
ต้องมีวิศวกรผู้ออกแบบและก็ ทำ นะฮะทดลองนะฮะให้ดีที่สุดเพื่อคนใช้ถนนตอนนี้เราจะไปเชื่อมต่อกับถนนสุขสวัสดิ์เด้พระประแดง และจะพาครูออขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
พุ่นบ่แม่นเฮายังบ่ไปเทื่อแม่นพุ่นน่ะ
จะพาครัวมาอีกอันนั้นจะเป็นสะพานพระราม9เป็นสะพานทศมราชัน
อะ เนาะ
ของในหลวงรัชกาลที่10จะพาครัวไปอีกนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่บ่าวผู้เองอยากจะพาครูออมาเห็นและสัมผัสด้วยตาของตัวเองครูออ
อ๋อ อ๋อ
ครูออเป็นแนวใดครูออเห็นแล้วเป็นแนวใด
ได้มาเห็นแล้วคือแบบโอ้โฮมัน ตะลึงอะแบบน่าทึ่งน่าทึ่งในสิ่งที่เห็นคือแบบหือ
ตะลึง น่าทึ่ง
แบบ เห็นแล้วอยากให้พ่อแม่อยากให้หลานมาเห็นนำ คิดฮอด คนอยู่บ้านเด้อยากให้เขามาเห็นตัวจริงเพราะว่าเขาก็เบิ่งอยู่ในกล้องอะนะ มันจะบ่
เป็น
ตะลึงในความงามที่เขาเฮ็ดได้จั่งใด
ครูออครูสาวลาวเป็นบุคคลที่โชคดี1ใน 100 1ใน 1000ของคนลาวเฮาเด้ที่ได้มีโอกาสซึ่งครูออเนี่ยอาจจะติดตามและก็ ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9ของคนไทยมาตลอดและวันนี้ครูออได้มาสัมผัสกับโครงการ
แม่น
อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ของคนไทยซึ่งครูออจะบอกได้เลยว่า พระองค์ท่าน ชอบพระองค์ท่านซาบซึ้งพระองค์ท่านจนได้ฟังทางวิทยุ และจนได้เห็นหน้าพระองค์ท่าน
ในโทรทัศน์
ในโทรทัศน์ นี่แหละตัวแทนของท่าน
น้องจิให้เลย
นี่แหละตัวแทนของท่านคือบอกได้เลยว่า แม้แต่คนไทยเองได้เห็นโครงการนี้ของท่านแล้วน้ำตา ไหลออกมาเลยนะครูออ
ว่าคนไทยไม่อย่างน้องเองก็ยังสิให้แล้ว ป๊าดความงาม อันนี้แหละเบิ่งแหมผู้ใดเด้ ได้มาแล้วจะบ่เป็นคือเฮานี่
นี่ครูออมุมนี้ครูออ
โอ้
นี่มุมนี้มุมนี้
โคตรงามเลยอ่ะภาษาลาวเอาพาคนลาวเหนือว่าโคตรโคตรคำว่าโคตรงามนี่โคตรนี่คือแบบสุดแล้วสุดสุดเลย
เหนือคำบรรยายดีกว่าครูออ
เหนือคำบรรยายแม่นแหละเนาะภาษาไทย
เหนือคำบรรยายดีกว่าเราจะใช้คำว่าโคตรนี่มันไม่สุภาพครูอ้อ่
โอ้ แม นๆแต่ว่ามัน <laughs> เหนือคำบรรยายคือแบบโอ้
เราต้องบอกว่าเหนือคำบรรยาย นี่ก็คือโครงการดีๆที่บ่าวโบเองอยากจะให้ครูออได้เห็นและก็ได้ชมนะฮะ
โหคือแบบ สุดยอดเลย
เป็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าคนลาวหลายๆท่านนี้มาแล้วนี่ต้องบอกว่าต้องเป็นเหมือนครูออแน่นอน
รู้สึกโชคดีสุด
นี่ไงครูออเห็นมาครูออ
น้อง รู้สึก โชคดีสุดอ้ายที่น้องได้มาเห็นในจุดนี้
ต้องขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้นำเสนอและได้เรียนรู้ออกสู่สายตาของคนลาวฮะน้ำเนเด้อนะฮะนี่เป็นหนึ่งคลิปวิดีโอที่บ่าวโบเองตั้งใจมากอยากพาครูออมานะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตแน่นอนของครูออที่ได้มาณตรงนี้
แม่น แม่น ป๊าด เบิ่งวิวนะอ้ายถนน อลังการแรง
ก็บ่าวโบเองต้องขอบพระคุณประเทศไทยและต้องขอบพระคุณครูออที่ได้มาเผยแพร่นำสิ่งดีๆออกสู่สายตาชาวโลกนะฮะคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบเองก็จะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อครูออเด้อนะฮะท่านใดที่มาและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนำแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบ่าวโบโดยการมากดข้ามโฆษณาไปสนับสนุนครูอรดาได้ทางช่องครูอรดา
สะพาน โดย แม่นครูอรดา
เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูออสำบายดี
ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวเด้อสบายด
สำบายดีบ๊ายบาย
ี บาย
โอ้โหครูอองดงาม
ป๊าดโถๆๆๆงึดงอ
งึดงอ
มหัศจรรย์ ขอบคุณคนไทยที่สร้างสิ่งสวยงามขอบคุณประเทศไทยขอบคุณพ่อหลวง ที่ โอ้โฮ สร้างสิ่งสวยงามให้ลูกหลานได้เห็นได้มาสัมผัส ป๊าดเห็นแล้วขนหนาวลุกเลย ความงาม ตัวถนนตัวนั้นเฮาไปแล้วมันบ่
ไปมาแล้วถนนเส้นนั้นเป็นทางด่วน อันนี้ก็จะเป็นถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วจะพาครูขึ้นมาอีกนะนี่
อ๋อ
นี่ดูถนนครูดูถนนดูถนน
สุดยอดเลย
ดูถนนครู
แต่ เขาต้องมันเฮ็ดได้เนาะ
คนไทยเนาะ
ใจเขาเนาะ
ไอเดียสุดเจ๋งสุดยอดคนไทย
ยอมใจคนไทยเลย
ดูสะพานฝั่งนั้นก็มีสะพานอีกหนึ่งสะพานนะ
อ๋อ
ไม่ใช่สะพานเดียวนะครูอ๋อ
จักตีสะพานบ่ฮู้เลยบ่จื้อเลยน้องน่ะ
นู่นฝั่งนี้ก็สวยครูอ๋อมองฝั่งนี้
อ๋อทางใดก็อยากทางอยากเบิ่ง
อยากถ่ายอยากเบิ่งอยากเก็บภาพไปหลายๆนะครูเนาะ
แม่น แม่น
นี่มุมนี้ครูมุมนี้
ป๊า
มองเห็นสะพาน
บ่อนเราไปเมื่อกี้หั้น
นะมองที่เราขึ้นไปจะพาครูขึ้นไปอีกนะ
ค่ะๆโอ้
โอ้ครู สุดยอด
ตะลึง คือน่าทึ่งเลย22 นาทีแล้ว